ทุกวันนี้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นมากมาย โอกาสต่างๆ มีให้ทุกคนทุกองค์กรได้เดินหน้าท้าทาย เพื่อบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ เช่นเดียวกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย ที่พร้อมรองรับสิ่งใหม่ๆ จึงมีการพัฒนาองค์กรมาอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับทุกองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเต็มองค์ความรู้ให้กับบุคลากร ให้มีโน้ตฮาวที่รอบรู้ทันสมัย เพื่อนำไปสู่การพัฒนารูปแบบธุรกิจใหม่ๆ ของท่าเรือกรุงเทพ ท่าเรือแหลมฉบัง และท่าเรือภูมิภาค ซึ่งนวัตกรรมทางธุรกิจใหม่นี้จะเข้ามาส่งเสริมให้โลจิสติกไทยพัฒนาก้าวไกลสู่สากล ด้วยพลังความร่วมมือของทุกภาคีและการท่าเรือแห่งประเทศไทย จะช่วยผลักดันให้องค์กรทุกฝ่าย และเศรษฐกิจในภาพรวมของประเทศ เติบโตไปด้วยกันอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน การท่าเรือแห่งประเทศไทย มุ่งสู่มาตรฐานท่าเรือชั้นนำระดับโลก พร้อมการให้บริการด้านโลจิสติกที่เป็นเลิศ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม